เอาละค่ะเด็กๆเรากลับมาดูเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้ากันนะคะลูกเรื่องวรรณยุกต์สนุกกับการผันอักษรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดของเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะ อ่าก่อนอื่นเรามาสนุกสนานกันดีไหมคะก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระ สำคัญของอ่าเรื่องนะคะลูกเรามาสนุกกับเสียงวรรณยุกต์กันนะลูกนะอ่ะเรามาดูกันว่า เสียงวรรณยุกต์เนี่ยให้ความสนุกสนานอย่างไรให้ความรู้อย่างไรนะอ่ะมาดูข้อแรก ถามว่าฉึกฉัก เป็นเสียงของอะไรอ่าฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก เด็กๆคงรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะอ่ารถไฟวิ่งนะลูกนะฉึกฉักฉึกฉักอ่าต่อไป จิ๊บจิ๊บเป็นเสียงของอะไร จิ๊บจิ๊บเป็นเสียงของอะไรจิ๊บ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 อ่าเสียงอะไรลูกอ่านกร้องนะนกร้องนะสงสัยตอบกันได้หลายคนใช่ไหมลูกอ่ะโครม โครมเสียงของอะไรคะเสียงดังโครมนะคะลูก ของอะไรดี อ่าปิดประตูดังโครมหรือว่าหน้าต่างนะคะเขาเรียกว่าโครมนี่เป็นเสียงของปิดประตูนะลูกนะอ่าเฟรมต่อไปเรามาดูกันว่าเสียงอะไรอีกนะ อ่ะเมียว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 อ่าไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมคะเสียงร้องของ แมวนะลูกแมวร้องเมียวเมียว อ่ะแปรนแปรน แปรนแปรนอ่าเป็นเสียงของอะไรลูกแปรนแปรน อ๋อช้างร้องใครถูกบ้างเอ่ยนะคะมีคนถูกไหมอ่ะมาดูฮิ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  ฮิฮิฮิเสียงร้องของอะไรคะ อ่ามาดูเฉลย ม้าม้าร้องฮิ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 ใช่ไหมลูกอ่าทั้งสามข้อนี้ใครตอบถูกบ้างนะเยี่ยมยอดนะลูกนะเอามาดูเฟรมต่อไป อ่ะเอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกเป็นเสียงของอะไรคะอ่าคุณครูรู้ว่าไม่ยากใช่ไหมลูกไก่ขันไก่ขันตอนเช้าตรู่นะอ่ะห้อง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 เป็นเสียงของอะไรคะอ่ามาดูเฉลยกันสุนัขเห่านะอ่ะต่อไปฟอฟอ ฟอฟอ ฟอฟอเป็นเสียงของอะไรคะเรามาดูดีกว่าเฉลยงูลูกงูเห่าขู่ศัตรูเวลางูตกใจเนี่ยงูจะขู่ฟอฟอนะลูกนะอ่ามาดูเฟรมต่อไปกันเนาะ อบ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 อ่ะเป็นเสียงของอะไรลูกอ่าเฉลยดีไหม กบร้องนะลูกกบร้องอบอบนะอ่ะต่อไปจิ๊ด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  จิ๊ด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 เสียงร้องของอะไรนะจิ๊ดจิ๊ด อ่ะมาดูเฉลยจิ้งหรีดลูกจิ้งหรีดเสียงจิ้งหรีดนะไม่ใช่เสียงหนูนะลูกนะจิ้งหรีดอยู่บนต้นไม้อะจิ๊ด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 นะต่อไป เพลง เพลง เสียงของอะไรเนาะมาเฉลยกันนะ อ่าจานแก้วตกแตกเห็นไหมลูกเวลาจานตกแตกแก้วตกแตกดังเพลงนะคะลูกลองฟังเสียงดูนะอ่ะเฟรมต่อไป เปรี้ยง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 เป็นเสียงของอะไรเปรี้ยง อ่ะเสียงของอะไรคะ ฟ้าผ่าดังโอ้ดังเปรี้ยงเปรี้ยงนะลูกนะอ่ะต่อไปสู้ซ่าสู้ สู้ซ่าสู้เป็นเสียงของอะไรคะลูกอ่ะเฉลยกันดีกว่านะอย่าคิดเลย ฝนตกไหมลูกสู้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 นะคะเราก็ฟังให้เป็นเสียงแบบนี้นะอ่ะแปะแปะ แปะแปะ เป็นเสียงของอะไรนะไม่ใช่เรียกอาแปะนะลูกนะอ่ะเสียงของอะไรมาดูคำเฉลยกันนะ เสียงคนตบมือไหมลูกตบมือดังแปะแปะอ่าใครถูกบ้างสามข้อนี้คิดว่าคงมีคนทายถูกนะลูกเพราะไม่ยากเลยอ่ะ มีเฟรมต่อไปอะไรอีกไหมอ๋อมีอีกนะ ดูสิคลื่นคลื่น คลื่นคลื่น อ่ะเป็นเสียงของอะไรอ่ะเคยได้ยินไหมเวลาเราไปชายทะเลอ่าเสียงคลื่นทะเลซัดเข้าหาฝั่งลูกคลื่นคลื่นนะคะต่อไปก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกเป็นเสียงของอะไรนะไม่ใช่ก๊อกน้ำนะลูกนะเสียงของอะไรเรามาเฉลยกัน อ่าเคาะประตูเห็นไหมลูกคนเคาะประตูดังก๊อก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 นะลูกนะ เก่ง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  เป็นเสียงของอะไรเก่งเก่งอ่ะเฉลยเฉลยดีกว่าเนาะไม่เสียเวลา ตีระฆังเห็นไหมลูกเวลาเราเห็นคนตีระฆังเนี่ยเราจะไปสถานีรถไฟเห็นไหมลูกพอรถไฟใกล้จะออกเขานายสถานีรถไฟจะตีระฆังเก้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 งค่ะนะลูกนะสามข้อนี้ใครถูกบ้างอ่ะถ้าถูกนะคะยกนิ้วให้ตัวเองเลยสองนิ้วแบบนี้นะลูกนะเก่งมากอ่ะข้อต่อไปมีอีกไหมคะ อ่า ไม่มีแล้วทีนี้สรุปกันนิดนึงลูกสรุปเสียงวรรณยุกต์ที่คุณครูนำคำถามของอ่ะเสียงวรรณยุกต์มาให้ลูกตอบกันเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรในเฟรมนี้หรือในคลิปที่สองนี้อ่ามาดูว่าเสียงแรกของวรรณยุกต์คือเสียงสามัญลูกดูนะเสียงสามัญในคำถามที่คุณครูได้ถามไปมีคำว่าโครมครืนครืนเห็นไหมลูกทั้งหมดนี้เป็นเสียงสามัญนะต่อไปเสียงวรรณยุกต์เอก มีเสียงอะไร ฉึกฉัก ฉึกฉัก อุบอุบ แกรกแกรก แปะแปะ อ่า นี่คือเสียงของ ของอะไรคะ วรรณยุกต์เอก อ่ะ ต่อไป เสียงต่อไป เสียงวรรณยุกต์โทนะลูกนะ เอก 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 เห็นไหมลูก โฮ่งโฮ่ง เปรี้ยง เปรี้ยง อ่า เสียงวรรณยุกต์โทเนาะ ต่อไป เสียงวรรณยุกต์ตรีมีคำอะไรบ้างมาดูกันเนาะ จิ๊บจิ๊บ เมียวเมียว นะแล้ว ฮิฮิฮิ อ่า ต่อไปเสียงวรรณยุกต์จัตวา เปรนเปรน เปรนเปรนเห็นไหมลูก อ่า ทำไมเสียงแบบนี้ลูกเนาะ เสียงจัตวา เปรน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 เห็นไหมลูก เปรนเปรนนะคะ เสียงจัตวาเนาะ ทั้งหมดนี้เป็นเสียงวรรณยุกต์ที่คุณครูทายจากเสียงธรรมชาติหรือเสียงสัตว์ที่นำมาให้ลูกทายกันเพื่อได้ได้เปรียบเทียบเสียงของวรรณยุกต์นะลูกนะ อ่า ต่อไป เรามาดูกัน อ่ะ ทีนี้เรารู้เสียงวรรณยุกต์แล้วว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะคะ เรามาดูความหมายกันนะเด็กๆ เสียงวรรณยุกต์หมายถึงอะไรลูก เสียงสูงหรือเสียงต่ำตามอักษรสามหมู่เนาะ มีห้าเสียงด้วยกันคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาเนาะ คำทุกคำจะมีเสียงวรรณยุกต์ แม้ว่าจะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ตามเห็นไหมลูก เขาเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์นะคะ อ่า เฟรมต่อไปบอกว่าติดตามเนื้อหาต่อในคลิปตอนที่สาม คลิปตอนที่สองแค่ให้รู้จักเสียงวรรณยุกต์นะ เดี๋ยวเราติดตามในคลิปตอนที่สามต่อไปนะคะเด็กๆ